เที่ยวดินแดนเนรมิตของเด็กๆโคโดโมโนะกุนิ สวัสดีครับผมฮาร์ดี้หนุ่มใต้แดนปลาดิบ วันนี้ผมพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดชิงะที่สนามเล่นที่เนรมิตเป็นประเทศประเทศหนึ่งของเด็กๆ ภาพในหัวเมื่อนึกถึงชิงะก็คือทะเลสาบบิวะโกะหมู่บ้านนินจาและเนื้อวากิวที่ขึ้นชื่ออีกที่หนึ่ง
どこへ行こ
ตอนวางแผนว่าจะไปชิงะเค็ง
う？
หรือจังหวัดชิงะก็คิดว่าจะทำอะไรดีนะ ที่น่าจะสนใจสำหรับเด็กๆอย่างชื่นใจ เมื่อเราลงมือหาข้อมูลก็พบความเซอร์ไพรส์อย่างยิ่งใหญ่นั่นก็คือโคโดโมโนะกุนิแปลว่าประเทศของเด็กๆ คือเป็นการจำลองให้เหมือนประเทศประเทศหนึ่งไว้สำหรับเด็กๆ ซึ่งทางรัฐบาลของญี่ปุ่นได้ใช้เงินจากกองทุนฉลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อมาสร้างเครื่องเล่นเหล่านี้ให้กับเด็กๆ มีสนามเด็กเล่นมากมายอยู่ทั่วทุกที่ ถ้าเป็นแค่สนามเด็กเล่นที่มีความที่มีเครื่องเล่นมาตั้งไว้ก็คงเท่านั้น ไม่น่าตื่นเต้นอะไร แต่สนามเด็กเล่นที่นี่เขาเล่นกันแบบจริงจัง สร้างกันอย่างสร้างสรรค์ และออกแบบมาเพื่อการเล่นของเด็กๆ โดยเฉพาะเขาให้พื้นที่ใหญ่มากที่สุด มากพอที่เด็กๆจะวิ่งกันจนหัวเปียกใช้สมองคิดวางแผนการลอดไต่มุดกันจนคิ้วขมวด และใช้กล้ามเนื้อกันจนกล้ามขึ้นเป็นมัดๆ ผมเองก็อดใจไม่ได้ที่จะรื้อฟื้นทักษะการเดินบนเชือกเส้นเดียวคือ สเล็กไลน์ ที่มีไว้สำหรับเด็กๆไว้ฝึกฝน แต่ก็ใช่ว่าจะสามารถฝึกและทำได้กันทุกคนแบบง่ายๆนะครับ สนามเด็กเล่นแห่งนี้คือโคโดโมโนะคุนิในจังหวัดชิงะเต็มไปด้วยเครื่องเล่นจากยุโรปและญี่ปุ่นประดิษฐ์ สร้างขึ้นด้วยแนวคิดที่ว่า สนุกเสริมสร้างทักษะชีวิตทำให้ทั้งเด็กๆและพ่อแม่สามารถใช้เครื่องเล่นได้ร่วมกันอย่างสนุกสนาน สวนเล่นแห่งนี้ทำให้เด็กๆได้รับการผจญภัยโดยแท้จริง แค่มองไปไกลๆ เมืองสนามเด็กเล่นแห่งนี้ก็เรียกให้หัวใจของเด็กๆชื่นใจ และร่ำร้องอยากออกไปผจญภัยแม้ฝนจะตกก็ไม่อาจทนได้ เครื่องเล่นส่วนใหญ่ของที่นี่จะเน้นการพัฒนาการเคลื่อนไหวของเด็กๆ เพียงแค่เห็นเด็กๆก็อดใจไม่ไหวที่จะต้องขยับแข้งขยับขาขยับมือไม้ปีนป่าย วิ่ง เล่นไปรอบๆ และรับรองว่าวันเดียวเที่ยวไม่พอแน่นอน ของเล่นส่วนใหญ่จะเปิดให้บริการฟรีๆ จะมีค่าใช้จ่ายก็แค่ค่าจอดรถ ค่าเครื่องดื่ม ส่วนห้องน้ำก็ใหญ่โตมีให้บริการแบบฟรีๆ ห้องน้ำสะอาดมาก ข้อควรเตรียมและปฏิบัติเมื่อจะไปสนามเด็กเล่นโคโดโมโนะกุนิ โดยทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน สนามเด็กเล่นเกือบทุกที่จะมีป้ายเตือนต่างๆในสนามเด็กเล่นหลายๆแห่ง อย่าลืมสอดส่องมองดูแล้วศึกษากฎระเบียบของเขาก่อน และเคารพกฎกติกา เขาจะเน้นว่าไม่ให้กระโดดบนเครื่องเล่นหรือกระโดดลงมาจากเครื่องเล่น เพื่อความปลอดภัยของเด็ก
どこ行ったん？
ๆ แม้ลูกของเราจะดูแลตัวเองได้แล้วก็ไม่ควรปล่อยให้อยู่เล่นตามลำพัง หรือหรือละสายตาไปจากเด็กๆนะ ถ้าใครที่มีครอบครัว มีเด็กเล็กๆน้อยๆ และ กำลังมองหาสถานที่สำหรับเพลิดเพลินกับลูกหลานของท่าน ลองมาเที่ยวที่นี่สิครับ หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และทุกคน ชอบ กรุณากด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ หนุ่มใต้แดนปลาดิบ